อ้วนมาเร็ว อ้วน ผลไม้อยู่นี่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องอ้วนก็เลิกงานแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ ระวังสะดุด ระวังสะดุด <laughs> สะดุด โอ้ย ดีใจนะคะ ดีใจนะคะ เลิกงานเห็นตะกร้าผลไม้วางรอนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณออเดอร์ผลไม้ จากคุณแม่ปริม คุณแม่พรศิรินะคะ ที่เมตตาปิดร้านผลไม้ในวันนี้นะคะ น้องใบเฟิร์นดีใจมากเลยนะคะ กลับมาได้กินของหวานเติมพลังนะคะ เลิกงานค่ำอีกแล้ววันนี้ <laughs> เลิกงานค่ำ เพราะว่า6 โมงก็มืดแล้วนะคะ หน้าหนาวเนาะ 6 โมงก็เริ่มมืดแล้วค่ะ ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ ขออวยพรให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆตลอดปีตลอดไปนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เปลี่ยนฤดูแล้วนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจช่องพังประกายแก้วของเรา ในไลฟ์ต่อๆไปในคลิปต่อๆไปนะคะ <laughs> ตะกร้าก็แดงนะคะ เพิ่งซื้อตะกร้ามาใหม่นะคะ เพราะว่าใบเก่าๆนี่คือบิดเบี้ยวกันหมดแล้ว <laughs> ตะกร้าสู้ชีวิต อร่อยไหมคะ โอ้โห หิวมากเลยค่ะ ดีใจมาก ดูจากอาการนะคะ กระพือหู ไกวหางนะคะ แสดงว่าดีใจนะคะ บรรยากาศยามเย็นวันนี้ก็มืด มืดแล้วนะคะ แต่ในกล้องแม่ฟันเหมือนจะสว่างกว่านะ อร่อยไหมจ้าอวบ โอ้ยหนูดีใจมากเลยนะคะ พอเห็นตะกร้าแดงตั้งปุ๊บนี่วิ่งเข้าบ้านเลยนะคะ รู้สึกมีพลังมีแรงนะคะทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ ก็เหมือนเรานี่แหละเนาะ เวลาทำงานเลิกงานมาเหนื่อยๆก็อยากจะกินอะไรที่อร่อยอร่อยนะคะ หิวหิว โอ้โหโอ้โห <laughs> วันนี้ผลไม้เราจะมีเป็นสับปะรดนะคะ แล้วก็กล้วยหวานๆนะคะ สับปะรดก็จะออกเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็กล้วยก็หวานเลยนะคะ ก็จะตัดกันนะคะ วันนี้ใบเฟิร์นแซ่บมากเลยค่ะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ที่ร่วมสนับสนุนผลไม้ของเราในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากในไลฟ์ต่อไปในคลิปต่อไปด้วยนะคะ แม่ขวัญก็มีออเดอร์วันละ10ตะกร้า เพื่อต่อยอดซื้อผลไม้และค่าต้นสับปะรดให้น้องได้กินได้ทานในทุกๆวันนะคะ ฝากช่องพังประกายแก้วนะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่ FC ช้างนะคะ ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะนุ่นเพื่อนๆก็กำลังเลิกงานกันนะคะใบเฟิร์นวันนี้ชิงมาก่อนเพื่อนเลย แสดงว่าพรุ่งนี้คิวแรก <laughs> มืดนะคะเลิกงานกันมืดเลยทีเดียวเชียวนะคะ หมดหรือยังคะ โอ้ยอ้วนก็ รีบกิน รีบคว้าใหญ่เลย แม่แม่ออเดอร์เข้ามาน้องก็จะได้กินได้ทานหลังเลิกงานนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ต่อเติมพลังให้น้องนะคะ น้องได้เลิกงานมาได้กินผลไม้หวานน้องก็มีกำลังใจมีแรงนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ขวัญก็ขออนุญาตปิดคลิปกันเลยเนาะนะคะ ฝากติดตามช่องพังประกายแก้วของเราในคลิปต่อไปในไลฟ์ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ